ปลาพวงปลาพวง
ตัวใหญ่ใหญ่ตัวเนี้ย
ใช้ปลาเก๋าเอาดีๆเอาผ้าจับนะครับมันตัวมันใหญ่มันจะ
ปลาเก๋า
หนีบมือ ใช้ผ้าจับ จับไปดี
ลุงเก๋า
ระวังมันดิ้นนะครับจับแน่นๆนะ จับแน่นๆลูกจับแน่นๆครีมลูกหันไปหยิบครีม ครีมมาปลดครับ
โอ้ป้าป๋าปลาเก๋าตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
นั่นแหละ ไหนชู ไอ้ แจ๋วลูกแจ๋วปล่อยครับ ขังไว้โอ้
ตัวเบลเริ่ม ตัวบักเบิ่ม
โหกี่ตัวทีเดียว5 ตัวเลยเหรอ
สี่ มา
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกค่ะ
<laughs> ห้องน้ำเรา
เต่ายักษ์อ่ะ โอ้โหหย่อนทีเดียวมากันทั้งพวงอ่ะ
<laughs> มาเป็นพวงเลยเนาะ